สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Petty Pet Family นะคะ วันนี้เราพามาชมรังของนกหงส์หยกนะคะ วันนี้เราได้สมาชิกใหม่นะ1ตัวในรังนะคะ พร้อมกับมาพาเพื่อนๆส่องดูไข่กันค่ะ ไข่ใบแรกที่เราส่องอยู่นี้นะคะ มีเชื้อแน่นอนนี่มีเชื้อนะ เป็น ถ้าดูด้วยตามันดิ้นด้วยนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ฟองที่2ก็มีเชื้อนะ แดงๆนะคะ แดงๆ แล้วก็มีเส้นเลือดนะ อันนี้ก็มีเชื้อค่ะ ส่วนอันนี้ยังไม่มีเชื้อนะคะ ข้างในก็น่าจะมีเชื้อนะ เพราะว่าที่ตาเห็นคือสีแดงเห็นไหมคะ มีแดงๆ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ก็พามาชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะ สวัสดีค่ะ